อ่าอันนี้เป็นหนอน
กล้องนี้ได้แค่
ต้นกาฝากเนาะ อ่ะพี่ต้นจะอธิบายอะไรไหม อันนี้ถ่ายให้ดูอีกมุมหนึ่ง
ยัง ยังเดี๋ยวค่อยอัดเสียงใส่ที่หลัง
นะครับเอาให้ชัด เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่คือโอกิ่งนี้เยอะสุด
เออเนี่ย ตกลงพื้นก็มีเลย
อ่า krupound ไปเก็บหนอนแล้ว <coughs> ไหนพี่โชว์ให้ดูหน่อย เอาเก็บมาหน่อย เก็บไง krupound จะเก็บไงเอา krupound ถ่ายซะงั้นเก็บมาดิ <laughs> ไม่เก็บเหรออ่าเดี๋ยวค่อยไปดูรูปจาก krupound
ยืนไม่ยากหรอกนอน
เก็บไม่ยากเนาะ เอามือจับได้ป่ะ
ไม่จับ
<laughs> เพื่อความปลอดภัยนะครับ ไหนโอ้ krupound ไปปล่อยที่ต้นไม้นะครับอ่า โอเค อยู่ไหมนั่น
มันหล่นลงมาอยู่
อ๋อมันอยู่อ่าโอเค นะอันนี้ก็เป็น เป็นหนอน เอาถ่ายให้ดูเท่านี้แล้วกันเพราะว่าใกล้กว่านี้มันกล้องมันจะเบลอแล้ว
ถ่ายไว้ก่อน ไม่แน่ใจว่าอายุกี่วันนะแต่คือมันพรึบขึ้นมาเลยครั้งเดียว
โอเค แหมแป๊บเดียวเองไม่ได้เข้าโรงเรียนแค่ไม่กี่วันมาเต็มเลย
เนี่ยเห็นไหมมันมีลายอะไรไม่รู้นี่ในใต้ใบเห็นไหมมีลายดำๆ
ไหน อ่า อ๋อ โอเค นะวิธีสังเกตใต้ใบมีสีดำแต่อุ้ย
ระวังโอ้ย
เก้า <laughs> อี้หักตัวนี้ใหญ่สุด นะฮะ จะตกเก้าอี้ละเลิกดีกว่า <laughs>